ฮัลโหลได้ยินเสียงเปล่า ยินดีต้อนรับสู่เกม Pubg Mobile นะครับ วันนี้นะครับเราโดดกันที่ Dobo Monster นะครับ โด โดโบเมสโตนะครับ มีตัวตามมาไหมครับ ดูก่อน ไม่น่ามีนะครับ นี่มี เก้าสิบแปด คน ห่างวงพันเจ็ด ตายด้วยปืนวินเก้าแปดป่ะน่ะ โดนชกตายหนึ่งคนสองคน คนประเทศอะไรเนี่ยชกตาย สองนัดเหรอ อืม ของอิตาลีเหรอ เจอแล้วเหรอ เจอแล้วเหรอ เดี๋ยวอย่าเพิ่งทำเดี๋ยว ขอฟาร์มของก่อน ต้องใช้ระเบิดไฟพร้อมระเบิดควันเหรอ เหรอ เจอเป่าไหมเจอเป่าไหมอยากได้กระเป๋า เป๋า อือฮึ แล้วถ้าเราเอาหน้าไม้ยิงไอ้นี่ ยิงถังน้ำมันอ่ะจะเป็นยังไง เฮ้ยมีตัวมา เดี๋ยวขอใช้หน้าไม้ยิง ตอนนี้ขอใช้หน้าไม้ยิง ปุ๊บ <laughs> ไม่ตายอ่ะ <laughs> นี่ไงขึ้นคิวพลาดด้วยหน้าไม้โหดเปล่าไงครับ อืม โอเค มาแล้วเหรอ ปฏิบัติการเริ่มยังอะ จะเริ่มยังระเบิดไฟเองอะ ปฏิบัติการระเบิดไฟอะ ต้องทำไง ต้องทำยังไง อืม เดี๋ยวตา เดี๋ยวตากล้องจะทำการถ่ายทำให้นะครับ ไม่ได้ ไป ไปเถอะ ยังไม่มีหมวกเลย เดี๋ยวไปหาระเบิดให้ ฮะ แป๊บนึงแป๊บนึง หา หานี่ก่อน ไหนอยู่ไหนอะ เดี๋ยวปามา เดี๋ยวปามาใส่พี่นะเว้ย เออ เอาดิ เอาดิ อ่า อืมเอาอย่าอย่าอย่า นี่ครับ นี่ครับ ใช่แล้วถูกแล้วเนี่ย ถือขึ้นถือลง ถือขึ้นถือลง พี่เห็นอยู่ เนี่ยเหรอ อืม เป็นควันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อืม ฟืบฟับฟืบฟับเหมือนเสียงระเบิดไฟ แต่เป็นระเบิดควัน เข้าไปซูมนะครับ อืม แล้วไงต่อ นี่ครับ โหมดท่านผู้ชมซูมครับ อึ๊บ อึ๊บ นี่ พี่ใช้บท เอฟ พี พี ยึกยัก ยึกยัก คว่ำมือพลิกมืออยู่นั่นแหละครับ เอายังอะ ฟิว เฮ้ย ติดแล้ว ติดเทอร์โบ แล้วถ้าวิ่งฟรีวิ่งเข้าไปอะ แมว วิ่งเข้ามาทำไมวะ ไป ไม่ได้ฟาร์มของเลย ไม่ได้หมวกเลยเนี่ย มัวแต่เล่นอะไรกันเนี่ย เฮ้ย โดนยิง ข้างหลัง อืมใช้ไฟล้อมมันใช้ไฟล้อมมันโอม ท่องมนต์มหาราตรีเหรอ เฮ้ยมีตวง ไม่มียาน้ำไม่มีหมวกด้วย เฮ้ยมีตัวตรงนู้นนะพีท ปืนหมดแล้วด้วย เหี้ย ไม่มีไม่มีมีแต่ระเบิดควัน เดี๋ยวไปหาลูกปืนก่อน หายละ ต้องเอาไอ้นี่ไปเล่นนะ ยู เอ็ม พี วงพันเจ็ดไม่มีรถด้วยพีทเลย มันจะเด่นเกินไปใช่ไหม ยังติดอยู่มั้ยนะไฟอ่ะ นี่ไงระเบิดไฟ เอาอีกเปล่าอ่ะ เข้าวงเว้ย เข้าวงเว้ยพีท โอ้ยไฟเองเป็นไอ้นี่เลยอะไอรอนแมนเลยอะยังมีไฟทะลุหน้าเลยเนี่ยพี่หันหลังไปมองเองอะ เออมันเหมือนไฟโทนี่สตาร์กเลยอะ เฟซบุ๊ก ไลฟ์พี่เอาลง YouTube อืม แต่ตอนนี้พี่เจอปืนพลุยิงเลยปะ พี่เจอปืนพลุที่รู้อะ เอาเหรอ ไกลอะเนาะ ลุงตู่จ๋าช่วยหนูด้วย หืม อืมลุงตู่คนจะภูมิใจกับเรามากเลย เฮ้ยเหมือนมีดวงวิญญาณติดตามอยู่อะ มันมีพลังงานบางอย่าง ไหนลุงตู่รถถังลุงตู่อยู่ไหน มาแล้ววิบวับลุงตู่วิบวับ เขาเหลือสี่สิบสามตัวกันแล้ว วงจะชนอีกวงหมดแล้วเนี่ย เรายังไม่ถึงไหนเลย พันยาไปก่อนพี่มียาพันเปล่า พันยาไปก่อน ไม่ไม่ได้จะเอา ถาม เฮ้ย ตัวมาพีชข้างหลัง ยิงมัน ทางโน้นน่ะ ยิงมัน นั่นน่ะ ยิงดิ เออ เยี่ยม ตายแล้ว คุกดิ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง หมดยัง เก็บหมดยัง เออ พี่ยังไม่ได้หมวก ไปไปขึ้นขึ้น เดี๋ยวสลับกันปั๊มยาก็ได้ เดี๋ยวพี่ไปปั๊ม แล้วเดี๋ยวเองมาเองเปลี่ยนตำแหน่งนะ พี่ปั๊มยาให้เต็มก่อน อะสลับเลย สลับที่ คนสลับที่นั่ง คนสลับที่นั่ง กดดิ กดไปเลยไง จะได้ไม่เสียเวลาไง มียาพันปะล่ะ อืม กดไปเลย พี่จะได้ขับให้ แล้วเดี๋ยวค่อยสลับกลับไป เดี๋ยวค่อยสลับกันในนี่ เออ เร่งความเร็วแล้วเนี่ยเร่งได้สุดๆแค่นี้เองเหรอ ตู่แม่ง ตายเพราะรถลุงตู่นี่แหละกูว่า มียาพันมันอ่ะ ไม่พันยา เป็นกรรมยาหมด ถึงวงแล้วถึงวงแล้ว แป๊บนึงอย่าเพิ่งน็อกนะ อ้าว หลอดแล้วโว้ยชิบหาย ลงก่อน เขาเปล่ายาพันอ่ะไอ้ว่าว โอ้โหรถถังติดไฟไปด้วยครับ อืม ไม่ต้องมาประกันหรอก อืม น่าจะแพงอยู่นะครับประกันอ่ะ ไอ้พิษใครยิงอ่ะ อืม พีทเป็นสัตว์เลือดเย็น แป๊บนึงแป๊บนึง ขอเก็บลูกกระสุนปืนก่อน เออมันมีคนสอนอยู่เห็นแวบๆ แป๊บนึงแป๊บนึง เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาละเฮ้ยเฮ้ย เปลี่ยนหมวกเลยมาวะพีทเดี๋ยวขอไปสลับหมวกก่อน ไปจับหมวกหนึ่งมาเฉยเลย ชอบเป็นอย่างเงี้ย ฮะ airdrop ข้างหน้าว่ะพีท airdrop ข้างหน้าทิศหกสิบทิศห้าสิบเนี่ย ข้างหน้าเลยเนี่ย เห็นปะ เนี่ยเฮ้ยมีคนมาเอาไปแล้ว มีคนไหลรถมา เฮ้ยมีปะวะ เหมือนไม่มีนะพีทกลับไปเอาได้นะ ข้างหลังอะ airdrop ขับลงนี้เลยเหรอเย้ ลงน้ำเลยเหรอไม่เอาไม่เอาไม่ต้องหาหาเข้าวงหาหาเข้าบ้านเข้าบ้านบนบ้านบน เอาหาลูกกระสุนปืน ข้างบนมีบ้านอ่ะ อ๋อลอง test ลงน้ำเหรอเออ test ก็ได้ test ก็ได้อ่ะ test ดูไหนๆเราก็ stream แล้ว นี่เราทดสอบครับ อืมน้ำมันหมดครับเรียบร้อยเดินพวกยิง พวกดักยิงสบาย น้ำมันไหมเนี่ยไปเก็บน้ำมันมาเลย เอาไปผึ่งให้แห้งผึ่งผึ่งหิมะให้แห้งก่อน เอาตรงนี้เปล่า ไม่จอดใช่ไหม ไม่จอดก็ไม่จอด ข้างบนข้างบนซ้าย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 ไป สายซ้ายไปสายซ้ายไป ซ้ายไปอีก เฮ้ยอะไรเนี่ย World of Tank อ่ะใช้วิชา World of Tank ให้เป็นประโยชน์ <laughs> น้ำมันหมดก่อนพี่ว่า ตอนนี้แหละพี่จะลงไปฟาร์มข้างล่าง ป้องกันพี่ด้วยนะ ไม่เห็นเลย ยาไม่เก็บไป ได้แล้ว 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 อยากได้หกมากกว่า อย่ามาปาใส่พี่นะ พี่เกียจเติมยา หึ อะไรอะ ติดไฟอีกลูกนึงเหรอ ไฟโดนน้ำมันระเบิดเหรอ หรือว่าอะไร อือหือ เกือบตายแล้วมึง มึงจะใช้อีกเหรอ นี่ไงถังน้ำมันนี่ไง เจอละ ตรงเนี้ย เอาดิ แล้วพี่พี่พี่ต้องเก็บให้ป่ะถังน้ำมันอะ เดี๋ยวยังเก็บไม่ได้ พี่เก็บให้แล้วกัน เออ ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเองเก็บแล้วไอ้นี่เองไอ้นี่ไง มันระเบิดไง พี่เติมละ เองขับ เองมาขับรถดิ เอาขับไปเลย เสร็จละ เติมเสร็จละ รถถังลุงตู่ว่าโดนยิงพังแน่เลย เฮ้ยลงได้เหรอ ระวังมันลงไม่ได้นะ ระวังจะโดนยิง เขาเห็นกันหมดแล้วเนี่ยว่าเรามาเนี่ย อืม เราก็เล่นกันได้นานดีเนาะ เล่นแบบ ไม่ได้สนใจใครเลยอะ ลุยกลางวงเหรอ อันนี้มันยิงออกไปไม่ได้นะ มันยิงออกไปไม่ได้ใช่ไหม อืมยิงไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยล่างมีล่างมี ขับไปทับมันเลย อย่าไปกลัวมัน ด้านหน้า ระวังมันยิงมานะ อยู่เนินสูงอย่างนี้ เอ้าเราอยู่กลางวง เฮ้ยหลังมา เฮ้ยเฮ้ยลงลง น็อกเลย ลงมาช่วยหน่อยดิ ชุบหน่อยดิพีท เพื่อนโดนแล้วเพื่อนตายแล้ว อืม โอ้ยโดดโดดโดด ไม่ออกมายิงมันเหรอ เดี๋ยวก็รถระเบิด มันยิงพี่ พี่ตายแล้ว เออไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยน็อกนั่นไง ไปอีกหนึ่งศพอ่าได้ที่สาม อ้าว เอ็ม วี พี เฉย เอ็ม วี พี แบบงงๆ ขอบคุณครับ ที่รับชม สวัสดีครับ ขอบคุณที่มาเล่นด้วย บ๊ายบาย เฮ้ย เลื่อนอันดับ ไม่ชาร์จเอาไป หวดเพื่อน ฮัลโหลสวัสดีครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเลิกแล้วอะครับ
เราไปดูชุดนะ
<laughs> โอเค เลิกแล้วนะครับ สวัสดีครับ